เพลงมันเราใจเพลงกูวะ
วันวัน มันได้ ขึ้นแล้วว่ะ
จุดหนึ่งแล้ว
ตายแล้ว
เมา
ผู้ใดที่เขายิง
จนปิวไป
อ่ะดูคือแม่นเนาะ ยิงใจ
วันที่เธอตัดขาดทั้ง
ดีเจดีเจ
คำสำลักเหตุผลเน่าๆคำว่าเราเข้ากันไม่ได้ หมื่นพันเหตุผล ที่คนจะหาทางไป สามคำที่เธอฝากไว้ ก็คือเจ็บเจียนตายเจ็บเจียนตา
ฮอนด้าฮอนด้า
ย
ฮอนด้าฮอนด้าซุปเลยซุปเลย
เมา
ซุปเลยซุปเปอร์แมนเลย
หยดน้ำตาปนในน้ำเหล้า เมื่อมองดูรูปสอง
ตวงขึ้นไปตวง ไปยังได้หมดดิ
ก้อนความเหงาเข้าตำหัวใจ
สี่สองมานะ
วันที่คืนของ
สี่สองไปเลย
ลงยังไว้อา
สลาวุธสลาวุธขึ้นมาครับขึ้นมา
ลัย
สลาวุธ
แบ็กกราวเลยครับแบ็กหลังเลย
สลาวุธ
คงเสียใจที่ฉันเจ็บอย่างนี้
ญาติไรกันญาติเขาป้าผมได้สิ
ไปขอให้ฝันดีเหล้าแก้วนี้
ไปบูมได้ ไปบูมได้ในเรียนตัวกับไปใน ไปง่วงหนาอยู่แล้ว
แด่เธอกับเขา
แลนมาเลยแม่เนาะ ว่าไงเลย
เหตุผลน้ำเน่าเข้ากันไม่
เอาเดซากุโร่นะห้องฮอนด้านะ แลนซ่าฮอนด้านะเปิดนะ แลนซ่าคูดูโร่นะ
โอ้โอ้มาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ย
หืม เปิดเปิดเพลงหาวๆดู
มาแล้วเว้ยเห็นหัวดิเซ็ต
จังได้บอกอายได้บ่
ไก่เนี่ยนะไก่เนี่ย
ให้อายรอ คอยท่าน้องอยู่หมองใด
อ่ะมาแล้วครับมาแล้วครับจังหวะสุดท้ายแล้วนะครับ
ด้วยว่าเห็นด้วย ตาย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 
เออกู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  กูกูกู
เอาตายพี่
อ่อน คนด่าอ่อนคนด่าอ่อนหมดตัว
เออกูกูกูวันนี้กู
ย่างเขาป้ามันดีกว่า เรียบร้อยแล้วมาแล้วที่เสียตอนนี้
มันด่าอ่อนคือเมื่อกี้ก็ยุ่งแล้วนะเมื่อกี้แล้วมันยิ่งอยู่ด้วย
เรียบร้อย เลยได้หมด เซ็ตเซ็ต